ได้ แอมเลยนะ
ไปไปไป แดดหลายพี่น้องวันนี้แดดหลาย เนาะกำลังสิฮอดจุดหมาย เนาะ กำลังเดินทางไปกินข้าวป่าได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าระยะทางไปนี่สิพบ อ่าสวนของชาว เกษตรกรเนาะบ่ของบ้านคุณเงินเนาะ เส้นตัวนั้นก็คือ มันต้นพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันสำปะหลังเนาะ บ้านไผบ่เคยเห็นเด้อเบิ่งเอาละวิธีการปลูกแบบนี้ เพิ่นสร้างเป็นคันคูแล้วก็เสียบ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 ใส่เนาะระยะห่างประมาณเด้ เนาะ เนาะนี่คือแหล่งน้ำที่พวกเรากำลังจะ ไปเนาะ โอ้ยเย็นเย็นเย็น ระวังเกิบไหลเด้อนุ่นเด้อ เจ้าสบายดีเนาะสำหรับวันนี้บางหัวจะพามา กินข้าวป่า อยู่บ้านคุณเงินเนาะพี่น้องเนาะอ่าธรรมศาสตร์ล้วนๆพี่น้องเลยเนาะ ป่าดงตึบนา ปูปลาหลากหลายมื้อนี้บางหัวสิพามาเที่ยวมาชมนี่ ประชากรกันหลายนะเต็มทางหลังนี่ <laughs> เนาะอ่าซึ่งเป็นจะไดติดตามกันต่อไปเลยพี่น้องเลย พี่อย่าให้ไหม้เด้อผู้สาวเด้ออย่าให้ไหม้เด้อ
ไม่แน่นอนแซ่บ
แซ่บวะ
แซ่บแซ่บ
เออผู้งามปิ้งมันบ่ไหม้ดอก บ้านนอกบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้แหละเด้อผู้ใดได้มาก็มาเยี่ยมมายามสิพามาอยู่มากินเนาะปูปลาก็มีแบบนี้ละปลาขาวปลายังพอได้กินอยู่
แซ่บสุด
อืม พาลูกพาหลานมาเนาะ ผู้ใด อยากสัมผัสกับธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนากะ มาลิ้นมาได้พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้อาบน้ำผู้ลูกหลานก็ได้ พูด อยู่กับห้วยกับห้องพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่เป็นอะไร
แซ่บแซ่บ
บรรยากาศกินข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อบ้านไร่บ้านนาแบบนี้ล่ะ ผู้ใดไปอยู่ในเมืองนาก็คิดฮอดบ้านก็กลับบ้านกลับซ่องได้เด้อพี่น้องเด้อ
โควิดแล้วกลับบ่ได้
อืม เออโควิดกลับบ่ได้เนาะ
ก็บ่ให้กลับ
อย่ามาใกล้เลยเด้อ
<laughs>
ไกล
เอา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 เป็นกำลังใจให้ภาคส่วนที่กักตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะตำบักหุ่งส้มผักปิ้งปลาปลาธรรมชาติพี่น้องยังดิ้นอยู่หากินเองมื้อนี้เนาะโอ้ลูกหลานกลับมาหลายมื้อนี้โอ้
ยุบไปยุบมัน
<laughs> บ๊อบบี้
ไม่ยอมข้ามอะไรเดียวว่ายังไง
ศพนะคือเฮ็ดอันนั้นศพน่ะโอ้ยเนาะเฮ็ดแปลงผมอีกแล้ว
ไอ้เอาลุงแม่
มันต้องนำหน้าผากลูกฮะ อ่ะ
เปิดผมไม่ไม่เอา
นี่คนขี้ร้ายนี่เด้อนี่เด้อคนขี้ร้ายเด้อนี่เด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินข้าวป่าฮะนำมานำมานำมาบรรยากาศเย็นพี่น้องเอ้ยมีแดดส่องเข้ามาเบาๆ
บ่บี้เบิ่งอ่านให้น้องเด้อบ่บี้ปล่อย
ป่ากำลังหามาเรื่อยๆพี่น้องป่าหันเนาะ
ห่างได้
กินไปเรื่อยๆมาเนี่ยป่ากำลังมา
ไอ้ไอ้ลงให้ลูก
มาเอาดิเด้อเอาดิ
เฮ็ดคำใหญ่ๆเนี่ยเด้อ
อายอยู่เหรอ
ยั่วเน็บพ่อน้องมันนี่หายั่วเน็บพ่อน้องมันนี่หา
นั่นลูกโลกเลยนั่นน่ะ
ยืนคอยน้องด้วยความห่วงใยสาวอุดมใจแคว้นอายเจ้าไปไกลห่างปล่อยให้อายเหงาคอยเจ้าด้วยความอ้างว้างผ่อนไปเจ้าให้ความหวัง
เออ
ได้ละพอละพอละพอละกูกินไข่กัน นะ นะ นะบอลนี้นะนะ
เล่นะฮู้แล้วมันเล่นะ
เอออาบน้ำสวอาบน้ำโชคไหล
ตะกี้มันเล่ยังเออเดี๋ยวนี้มันเล่มึงว่ายังตะกี้เล่ยังมีที่กากมีเก็ดเป็นพื้นนี่
ที่มากระปุ้งเลย ไอ้เพื่อนเพื่อนพอละ
ไปบัดนี้กลับบ้านกลับบ้าน เมื่อพี่น้องเมื่อเมื่อเมื่อ
เอาอีกเลี้ยวไปอ้อน ไปก็เลย
เป็น
ดำขึ้นมาเราเห็นเฮาแล้วเนาะ